สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนวันพฤหัสที่ 18 มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูย้อนหลังของคืนวันพุธนะ คืนวันพุธที่ 17 นะคะ คืนที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรนะคะสำหรับดาวโจนส์ปิดที่ 537 53742 53742 นะคะ นี่เข้า 42 นะ แต่พี่น้องไม่ได้เน้นให้นะคะ พี่น้องไม่ได้เน้นให้ที่ว่า สำหรับงบน้อยนะคะ นี่แหละพี่น้องถึงบอกว่า อยากให้จับหมดทุกตัวนะ บางทีพี่น้องอาจจะเลือกพลาดนะคะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ในนี้อยู่แล้วนะ มันจะมีอยู่ในนี้อยู่แล้วคือ 12 ชุด ไปกลับก็ 24 นะคะ ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะ ยังไงก็ได้กำไรพี่น้องก็เลย แต่ว่าบางคนอาจจะอยากวัดดวงไปเลย ก็คือวัดดวงไปเลยนะคะ คือเอาตามนี้พี่น้องก็เลือกให้ แต่ว่าพี่น้องก็เลือกให้พลาดไปนะ แต่สำหรับคนที่จัดหมดเลยก็ได้ 2442 ไปนะคะ 42 ล่าง ส่วน 73 ดูสิ 73 จับให้เมื่อวันก่อนนะคะ แล้ววันต่อมาจับแค่ 74 แต่ 73 พี่น้องไม่ได้จับให้อีกเนาะ แต่ดันไปจับ 36 นะคะ อันนี้พลาดไปตรง 3773 นะ ไม่งั้นก็ได้เด้งบนเด้งล่างนะคะ นี่ นะ ทีนี้นอย อันนี้เข้า อันนี้เนาะ 42 นะคะ 24 นะ ใครที่ตามก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ ทีนี้นอย VI ดาว VIP ฮานอยเลยนะคะ พูดผิด ดาว VIP นะคะ ออก 19308 9308 อันนี้พลาดไปนะคะ อันนี้ไม่เข้านะสำหรับดาว VIP นะคะ อันนี้พลาดไป นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับดาว VIP นะ ทีนี้ก็มาดูของวันที่คืนวันที่ 18 เลยนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูคืนที่ 18 ก่อนที่เราจะไปเฮงกันต่อก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพี่น้องพาเฮงนะคะ ทีนี้เราก็มาดูคืนวันพฤหัสกันเลยเนาะ คืนวันพฤหัสพี่น้องจับคู่ให้นะคะ มี 51 52 53 45 21 31 82 84 14 47 63 แล้วก็ 64 นะคะ หลักร้อยพี่น้องจับให้คือ 5 6 แล้วก็ 8 นะ 5 8 4 8 5 8 2 6 5 3 6 1 3 8 5 2 8 8 4 นะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ จัดหมดเลยนะคะ 12 คู่ 20 ไปกลับก็ 24 นะ เพราะว่าอันนี้พี่น้องก็เลือกให้เหมือนเดิมค่ะ คู่บนคู่ล่างนะคะ บางคู่นะ บางตัวจะเป็นคู่กันนะคะสำหรับบนล่างแล้วก็หน้าบวกหน้าลบด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดบวกหรือปิดลบ วันนี้เขาเปิดลบนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นบวก เขาก็ไปไปมามาอยู่ค่ะ เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ พี่น้องก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดลบหรือปิดบวก ฉะนั้นอันเนี้ยมันจะมีบางตัวนะคะ เป็นคู่กันระหว่างหน้าลบแล้วก็หน้าบวกเลยนะ ฉะนั้นอย่าให้จับหมดเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้วัดดวงกันอีกทีนะ คือวัดใจกันไปเลย พี่น้องก็เน้นให้ 51 52 นะคะ 82 84 นะ 14 นะคะ แล้วก็ 47 นะ 6 คู่นะคะ 6 คู่ที่พี่น้องเลือกให้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ อาจจะเลือกพลาดอีกนะ อย่างอาจจะเลือกพลาด แต่บางวันพี่น้องก็เลือกเป๊ะ เลือกเป๊ะก็บ่อยครั้งนะคะ แต่บางวันก็จะมีบ้างที่เลือกให้พลาด ฉะนั้นในเนี้ยมันต้องมีนะคะ ก็เลยอยากให้จัดหมดเลยนะ โอกาสที่ได้เด้งบนเด้งล่างด้วยนะคะสำหรับหน้าบวกแล้วก็หน้าลบนะทีนี้ 3 ตัวเนี่ยพี่น้องจับให้คือเลือกให้ 5 6 แล้วก็ 8 นะ อาจจะพี่น้องคิดว่าน่าจะมาอาจจะมา 5 เหมือนเดิมนะคะ หรือ 6 หรือก็ 8 นะ แต่ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ลองเอาหลักร้อยไปจับใส่เองได้นะ อาจจะเป็น 847 นะคะ 882 นะ6อะไร 647 651อะไรลองจับดูก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้นะ แต่ว่า2ตัวเนี่ยยังไงก็ไม่ควรพลาดนะ ยังไงขอ 2 ตัวบนล่างก็ยังดีกว่าเนาะทีนี้วันนี้ก็มีแถมอีกนะคะ ดาว VIP ดาว VIP พี่น้องให้เด่นที่ 0 แล้วก็ 2 นะ 0 แล้วก็ 2 นี่ค่ะ นี่ส่วนตัวจับคู่ก็มี 03 07 09 27 28 29 นะคะ จับให้แบบว่าวัดใจไปเลยนะคะ6คู่นะ ไปกลับก็ 12 นะคะ ใครที่ชอบลุ้นดาว VIP ก็ลองดูได้นะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้เราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะคะอ๋อพูดถึงเห็น 584 แล้วเมื่อคืนนะคะ พี่น้องมันออกมาค่ะเดี๋ยวนะ พี่น้องให้ 845 นะ พี่น้องเห็นมันออกมาตอนใกล้จะปิดแล้วค่ะ อีกแค่ 5 นาทีมันจะปิดแล้ว มันออกมา 548 ค่ะ พี่น้องก็ลุ้นว่าโอ้ยอย่าดีดเลยออกตัวนี้เลยก็ดีนะ ได้โต๊ดค่ะ แล้วก็เข้า 8448 ด้วยนะ แต่ว่ามันดันดีดนะคะ ดีดไปดีดมาก็มานี่เลยค่ะ แต่ก็ยังดียังเข้า 42 24 นะคะ ทีนี้สำหรับคืนนี้เราก็มาลุ้นเฮงๆปังๆนะคะ ตื่นมารับทรัพย์ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมพี่น้องพาเฮงนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ